ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปสามปสามใช่อนุบาลถึงปสามผมอยู่ที่กาฬสินธุ์มาก่อนนะครับแต่ว่าก็ได้เกิดที่ขอนแก่นที่บอก เออเพราะว่าคุณพ่ออยู่ที่กาฬสินธุ์แม่อยู่ที่ศรีสะเกษเนาะแล้วก็แต่งงานไปที่นั่นแล้วก็ พอเข้าไปที่โรงเรียน เขาใช้คำว่าเองกันอ่ะเอง เองเอาไงอ่ะเองเอาไงแต่ว่ามันไม่ใช่คำสุไม่สุภาพนะนึกออกไหมเอง เองว่าอย่างนี้เหรอเออ ข้าว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเขาพูดประมาณนี้กัน ใช่แต่คราวนี้พอเราย้ายไปที่เราย้ายมากลับมาอยู่ศรีสะเกษเนาะเออ ปรากฏว่า พอเราเจอเพื่อนวันแรกเราจำได้เราจำโมเมนต์นั้นด้วยได้ด้วยนะเรานั่งอยู่ แล้วก็หันหน้าไปว่า เองเอง อะไรนะเองชื่ออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเหมือน เพื่อนมาผลักที่ไหล่เราเลยบอกว่ามึงหาแกหาแบบหาเรื่องฉันหรออะไรอย่างเงี้ยเออผมตกใจมากเลยว่าแบบ อะไรวะ เราไม่พูดเองกันหรออะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่พูดเองกันหรออะไรอย่างเงี้ยที่ที่ศรีสะเกษนะตอนป สี่ผมจำได้ดีเขาใช้คำว่าเผิ่น เออ เผิ่นเผิ่นเผิ่นจะไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยแก เออเผิ่นเผิ่นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ โอเคอะพอพอหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน คำพูดใหม่แล้วก็แบบว่าเออเผิ่นเผิ่นเผิ่นชื่ออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยเออเขาใช้คำว่าเผิ่นกันอะ เออ ใช่แต่ว่าใน ในช่วงมัธยมเนาะผมก็เริ่มเราสามารถเลือกใช้ต่างๆได้แล้วเราก็รู้สึกว่า เราใช้คำว่าแกกันกับเพื่อนแกจะไปไหนอะอะไรเงี้ยมันเป็นการสนิทนะถ้าเพราะถ้าเราไม่สนิทเราจะไม่แบบแกแกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เรียกชื่อเนาะหรือว่าเออเอออย่าไปไหนนะไปไหนนะเราก็จะไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรเลยแต่ถ้าถ้าถ้าเริ่มรู้จักก็จะเรียกชื่อ อย่างเช่นชื่ออะไรเดีย เมฆอย่างเงี้ยเนาะก้อนเมฆเมฆไปไหนนะเออแต่ถ้าสนิทมากก็จะแกแกยังไงนะหลอกหลอกแกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่สนิทเนาะ อเมริกาโน่ส้มนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่สนิทจะเรียกว่าคุณเจ้ คุณแจ้คุณแจ้เออแจ้คุณแจ้อย่างพนักงาน ที่ร้านทองเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยเราจะ แจ้แจ้คือยังไงนะแจ้